สวัสดีคุณผู้ชมครับ BG Sport Channel นะครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดการแข่งขันฟุตบอลปีสั้นเวอร์ชันเอลกลาซิโกนอกประเทศสเปนอีกหนึ่งแมตช์นะครับวันนี้ไปชมเกมที่นิวเจอร์ซีย์ประเทศสหรัฐนะครับ ไปชมเกมคู่ระหว่างเรอัลมาดริดเจอกับบาร์เซโลนาครับ มีคุณวริศักดิ์ดินกับและผมโสศักดิ์วันนี้นะครับรับหน้าที่ครับ มาดริดมาเตะที่อเมริกาเลยครับหนึ่งนัดแพ้กับมิลานไป 0-1 ครับเตะที่ชิคาโกครับ ในรัฐอิลลินอยส์ ส่วนบาร์ซ่าลงเตะเกมแรกที่สหรัฐ เสมอกับแมนซิตี้ไปนะครับ2-2 ครับที่ออร์แลนโดในรัฐฟลอริดา และชนะจุดโทษไปครับ 4-1 ครับ บาร์ซ่า 4-2-3-1 นะครับ ประตูใช้แต่สเตเกนครับฟ้าเสาอิโกมาร์ติเนสยืนคู่กับคริสเตนเซนนี่คือรายชื่อนะครับในระบบ 4-3-3 นะครับมีโมดิชนะครับอย่างปักหลักนะครับอยู่กับมาดริดครับได้สัญญาฉบับใหม่
บาร์เซโลนาเป็นฝ่ายเขี่ยเริ่มเล่นก่อนนะครับ ครึ่งแรก Soccer Champions Tour จากนิวเจอร์ซีย์ แต่มุมโดยปาโบล ตอเร่ บอลคงมามงโอ้โหมาโชว์ไปมงที่เสาแรกครับเปาบิกตอร์ แต่ว่าไม่ผ่านกุกตัว
จังหวะที่ปาโบโตเร่ครับหยอดเข้ามาที่เสาแรกแล้วเลวานควิดตประกบรวมครับแนวรับของมาดริดเหมือนฟ้าผ่านะครับ เกรงว่าจะเป็นอันตรายต่อนักฟุตบอลนะครับ เรื่องความปลอดภัยของนักฟุตบอลครับ
คือเร
ตอนยูโรที่ผ่านมาก็มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ื่องของประจุไฟฟ้านี่มันไม่เข้าใครออกใครนะครับคาดเดาไม่ได้
ใช่ครับ กลับมาติดตามกันต่อครับในศึกฟุตบอลปีสั้นครับรายการ Soccer Champions Tour ครับที่เมทไลฟ์สเตเดียมในรัฐนิวเจอร์ซีย์ของอเมริกาครับ
ดักเอาไว้ได้ ทำเกมขึ้นมาอีกครั้งนึงครับมาดริดหยอดลูกนี้เกี่ยวได้เอ้าเลือกซัดลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห ไม่ ถ้าไม่ล้ำหน้านี่สวยมากแต่ว่าน่าจะล้ำหน้าเดี๋ยวดูครับ โอ้โหนั่นนะครับ
เข้ามาดีใจก็ไม่ล้ำหน้าครับได้คือแรกครับจังหวะนี้ ดูโอกาสของ เรอัลมาดริดครับ ไบเนียสยกให้อาร์ดเกลีย โดดบอลลงพื้นโดดจับล้ำหน้านิดเดียวครับ
เคาะคืนกลับไปซ้ายซ้ายบาลเด้ถึงด้วย พักได้แล้วหลอกจะเปิดจังหวะแรกโยนเข้าไปเอาแตะคืนมาปั่นลูกนี้ แม่มี แถวสองขอบอลอยู่นะครับแต่ว่าเลือกจะยิงเอง
ดาวแต่22 ปีจังหวะที่ยกมาทางซ้ายให้อเล็กซ์บาลเด้ดึงจังหวะแล้วเปิดไปแต่งตัวหนึ่งจังหวะก็พยายามจะปัดด้วยเท้าซ้ายมีเพื่อนที่รออยู่หน้ากรอบเขตโทษแต่ว่าบาบิกตอเลือกยิงเอาแต่ว่าตัดกลับมาบาดริดเกือบได้ครับ
ขอบอลอยู่ครับมาติน จ่ายจัดเข้าในซ้ายซัดลูกนี้โอ้โห ว่าโมดริชจ่ายได้สวยมากนะครับ ยิงของเอนดริกก็ได้ลุ้นนะครับหักข้อมากไปหน่อย
ต้องชมคนจ่ายครับลูก้าโมดริช หรือว่าโครงการพี่ให้น้องเลยฮะ
โอ้โห
ให้จังหวะนี้หักข้อมาสวยครับกระแทกมาแล้วจับบอลแต่งตัวนิดเดียวครับ แต่งด้วยขวายิงด้วยซ้ายบอลมันใกล้ตัวเกินไปครับพยายามจะเบี่ยงยิงตัวนี้หลุดออกไป
ครับ
เกือบจะเบิกประตูแรกในสีเสื้อของมาดริดได้ครับ
อเดสให้แล้ว ต่อออกไปทางขวาเลยนะครับเบอร์นา เปิดโค้งเข้ามาถึงแล้วมงโล่งๆเรียบร้อยครับมาไม่ล้ำ ดูแล้วไม่ล้ำครับได้ประตูเราจากเปาบิกตอร์
ดูจังหวะที่เซตบอลขึ้นมาครับของ บาซ่าค่อยๆเคลื่อนมาครับจากซ้ายลงมาขวาแล้วเปิดโค้งเข้ามาข้างในเลวานดอฟสกี้ครับตบกลับมาให้กับปาบิกตอร์
กระโดดแปรมันแป๊กๆนะครับเนี่ยครับ แปรเหมือนจะทำเองดูครับ
จังหวะที่วางขึ้นมาสวยของอเล็กซ์บาเย่ครับ เลวาน ไม่แน่ใจว่าจังหวะนี้ assist แบบตั้งใจหรือไม่ตั้งใจแต่ว่าเป็น assist นะครับให้กับปาบิกตอร์ครับชาร์จจ่อๆเข้าไป 1-0 ครับบาซ่า แทบไม่ได้ทดเลยฮะ
ไม่ทดเลยครับ
โอ้โห ผู้ตัดสินนะวันเดอร์เบเยเรียล จบเกมครึ่งแรกครับที่เมทไลฟ์สเตเดียมในนิวเจอร์ซีย์ บาซ่า ออกนำมาดริดอยู่ที่ 1-0 ครับ
สายมี ให้ไปแล้วครับเติมหักเข้าเร็วเอ้าข้ามหลอกมาเข้าซ้ายซัดตรงนี้โอ้โห มาทำกันสวยครับบาร์เซโลนาจบที่วิกตอร์
ได้กดเต็มๆครับปาบิกต่อ หลุนประตูที่2ของตัวเองครับ บริเวณหัวกะโหลกครับได้กดตุ่มเดียวเปรี้ยงเดียวครับ บอล พุ่งราวจรวดนะครับ
บาร์เซโลนาเปลี่ยนไปขึ้นทางซ้ายครับเลวานยังไม่มีโอกาสสับไกลเลยนะครับให้มา เอาเย่เปิดเอ้าเรียบร้อยนะครับโอ้โห คนเดียว2ประตูครับเปาบิกตอร์ เริ่มต้นจากเลวานดอฟสกี้นะครับเปิดออกทางขวาให้เบลเย่
ประเทศสหรัฐยิงไปแล้ว3ประตูครับ ดูจังหวะที่ออกบอลมาครับเลวานดึงจังหวะก่อนแล้วออกมาทางขวาครับอเล็กซ์บาเย่และเปิดโอ้โหคือเปิดเร็วไปครับแนวรับของมาดริดยังไม่ได้จัดระเบียบเกมรับของตัวเองมองข้างในและจ่ายไซด์ก้อยไปให้เปาบิกต่อชาร์จตรงนี้แล้วมันหลงโอ้โหลอดขาของเดบอยกุกตัว คือตัวเองเนี่ยผวาไปปิดมุมนะครับแล้วยิงสวนมาครับเปาบิกต่อ 2-0 ครับ จากเปาบิกต่อ เปิดมุมครับของมาดริด วางเข้ามาชลและยิงจอแล้วนี่โอ้โหไม่ได้ครับวินิซิอุสจูเนียร์ ยังเซฟไม่ได้ครับ คอย จับจังหวะเกมลงมาครับอย่างกุลิการด้วยทายทะลุมาจำเนี้ยเอาลูกเดียวเดียวจริงแล้วขอซัดตรงนี้บอลหลุดโอ้โห ยิงไม่ได้ครับโอกาสยิงของ กิลเฟร์นันเดส
โดนเบียดทำให้ยิงแป๊กๆนะครับ
คอร์เนอร์ครับของมาดริด หากไล่มา1-2ในเกมสนุกนะครับได้บงโลกโลกลูกนี้หายเลยครับ
อุ้ย โอ้โห
ไล่มาครับ1-2ครับ
เป็นนิโคปาสนะครับ
นิโก้ปาสครับกองกลางที่ลงมาโอ้โหไปเทอยู่เสาแรกครับแล้วเสา2เนี่ยไม่มีใครครับมงโลกโลกโอ้โหจ่อแบบนี้ไม่มีจ่ออะไรอีกแล้วนะครับโอ้โหปัดตัวนี้ไม่พ้นนะครับเป็นหญ้า โอ้โหเนี่ยกุลิกันก็บอกนะครับว่าไม่มีใครประกบอยู่ข้างหลังครับ
มันมีช่อง มันไกลอยู่ครับ หยอดของโมดิช ออกมารับสบายครับ แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับ
จบเกมครับ Soccer Champions Tour ครับเกมเอลกลาซิโก ครั้งที่ 4 ครับบนดินแดนของสหรัฐ เป็นทีมบาร์เซโลนาครับที่เอาชนะเรอัลมาดริดไป 2-1 ครับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามทาง BG Sport Channel นะครับคุณบริษัทนิกันและผมทรงศักดิ์วรจิตต้องลาไปก่อนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ